ตาตา ไป ไปเลย อย่าชน น้องเหยียบตีนแม่แล้ว อืม แปะกล้วยแปะกล้วยเดี๋ยวแม่พาไป อย่าครอบผีน้องปู้แหละ กล้วยก็อย่าครอบน้องนะลูก ค่ะปู ผีตีเล่นกันนะลูก เออเล่นเยียแต่ลูก ตีเล่นกับน้อง ว่าจะเล่นกับปูอ่ะลูกปูระวังผีครอบนะ แม่จะโอ้ยเต็มไหม มาหาใช่ไหมนี่ลูก เดี๋ยว ปู ไม่เอาไปนะ เอาไปเจียว วันนี้พ่อกับแม่ไม่น่ามาค่ะย่า เพราะว่าแม่กินยา ยาทำมะ โอ้ย กล้วยแม่เจ็บ ขาย่า ขา เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้
หาโบ ลูก
ถ้าไปยอดไหนอ่ะโอ้ยมัน คนมามันชอบเลยแต่ว่านี้มันชอบดีมาถึงมาเลี้ย มาเลี้ยถึงอ๋อมาทันทีเลยนี่ นี่ เลยวันเดียวผีโยกรบรบ นี่ได้เรียนที่พ่อมาทำคุณ
อืม มานี่ก่อนเร็ว เออไปไหนจะไปเที่ยว ตีไปเที่ยว เยียบแม่เยียบแม่ เร็วดองใครจะขยะดองช่วยมาที่แม่เร็ว
หลายที่เอาไว้อ่ะ
ขายอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ลาบไอ้ปลาไอ้โอ้ปลาให้เต็ม
อ๋อเอาเลยขยะไม่กินนุ้ย มันเผ็ด
เบอร์ยาทำไม่ใช่เพชร แต่ยาวทำทำสี่โมง
เหยียบตีนแม่เจ็บลูกมานี่เร็วมานี่ก็อู้ ไปค่ะ
ไม่มีคนค่าย
แค่เตียลูกอ่ะ ไปแดด กินข้าวไหมเดี๋ยวแม่ไปเอาใบมะนาว เต้